I give in to the lesser fight. My body aches to be silent.
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับพบกับผม sian p เช่นเคยนะครับวันนี้ ทีเด็ด4ตัวเน้นๆครับเพื่อนๆกันมาดูวันนี้วันที่6ธันวาคมนะครับแต่ขอย้อนกลับไปเมื่อวานนะครับที่ให้ไป4ตัวนะครับก็จะเป็น แมนยูไนเต็ดนะครับสเปอร์นะครับ แล้วก็ลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับ4ตัวก็ทางด้านของแมนยูนี่ก็ชนะคริสตัลพาเลซไป1-0นะครับ ทางด้านสเปอร์นี่ชนะนอริชไป3-0นะครับ ทางด้านของลีดนี่ก็เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 2-2 นะครับส่วนทางด้านของเลสเตอร์นี่แพ้ให้กับแอสตันวิลล่า 1-2 นะครับ เสียดายมากนำก่อนด้วยนะครับ ก็เรามาดูวันนี้ด้วยครับ4ตัวเน้นๆว่าจะให้อะไรไปบ้างนะครับ มาที่คู่แรกนะครับพรีเมียร์ลีกอีกวันหนึ่งนะครับ เอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ สถิติในบ้านของเอเวอร์ตันเนี่ยก็แข่งไป7นัดนะครับชนะ3เสมอ1แพ้3นะครับ ส่วนเกมเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยแข่ง7ชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้4นะครับ เอเวอร์ตันของเบนิเตสนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมัน1-4นะครับทำให้3เกมท้ายในลีกเนี่ยปาชัยรวดเลยนะครับ ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ย เพิ่งจะบุกไปแพ้ให้กับแมนยู2-3ในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อาร์เซนอลแม้จะเป็นทีมเยือนในวันนี้นะครับแล้วก็เพิ่งปาชัยให้กับแมนยูมาเราสดๆร้อนๆนะครับ2-3แต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้อาร์เซนอลเนี่ย มีภาษีในการคว้าชัยคืนนี้สูงมากนะครับ ด้วยผลงานตลอด7แมตช์ทุกรายการสามารถกำชัยได้เหนาะๆเลย5ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็สอดคล้องกับทางเอเวอร์ตันเนี่ยที่กำลังออกทะเลไปเต็มตัวนะครับไกลแสนไกลฟอร์มไม่ดีเลยนะครับหลังจากแพ้6จากเกมท้ายในลีกแบบไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็โดนทะลวงแนวรับแบบยับเยินเลยนะครับเฉลี่ยแล้วก็ต้องมี2เม็ดขึ้นเลยนะครับ มั่นใจได้เลยว่าหาก เบนิเตสแก้ปัญหาจุดนี้ไม่ได้ก็น่าจะโดนเละเทะเหมือนเช่นเคยนะครับเมื่อดูจากเรทภาพรวมต่างๆแล้วเนี่ยเกมนี้ผมให้ต่ออาร์เซนอลไอ้ปืนใหญ่ชนะแน่นอน ต่ออาร์เซนอล 0.25 เน้นๆครับเพื่อนๆ มาทางด้านคู่ที่2นะครับลาลิก้าไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับเกตาเฟ่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับผม เกตาเฟ่นี่ผลงานในบ้านแข่งไป7นะครับชนะ2เสมอ1แพ้4นะครับ ของแอตบิลเบานี่เกมเยือนแข่ง8นะครับชนะ1เสมอ6แล้วแพ้1นะครับ เกตาเฟ่นี่เป็นรองบ๊วยในลีกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ภาพรวมก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ถือว่าเริ่มฟอร์มเริ่มคงเส้นคงวานะครับ แอตบิลเบานี่อยู่อันดับ 8 ของตารางนะครับ แต่ว่าผลงานช่วงหลังไม่ดีเลยนะครับ เมื่อสะกดชนะไม่เป็นนะครับ ติดต่อกันมา 6 นัดเลยนะครับ เกตาเฟ่นี่ผลงานก็ดีวันดีคืนนะครับ กับสถิติแพ้ในลีกครั้งเดียวตลอด 5 นัดที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้ก็ต้องเน้นคะแนน 3 คะแนนมากนะครับ เพื่อหนีโซนตกชั้นครับ ก็น่าจะมองถึงชัยชนะได้ในวันนี้ ก็ 2 เกมในบ้านกรณีก็ฟาดชัยไปเรียบร้อยนะครับ ชนะเอสบันยอนทีมอันดับที่ 9 ของตารางนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ ถ้าวันนี้เกตาเฟ่จะสร้างปัญหาต่อแอดบินเบาได้นะครับ ที่ช่วงหลังฟอร์มตกไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็แอดบินเบานี่ก็สะกดจะชนะไม่เป็นนะครับ ในเกมเยือน 6 ทริปตลอดที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นวันนี้ ราคาเปิดมาให้ ไปต่อแอดบินเบานะครับ เกมนี้ผมให้ลองเกตาเฟ่ครับ เน้นๆครับ ลองเกตาเฟ่นะครับเพื่อนๆ มาทางด้านคู่ที่ 3 นะครับ โดดมาที่เซเรียอานะครับ เอมโปลีนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่นะครับผม เอมโปลีนี่ในบ้านนี่ เล่นไป 8 นัดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 5 นะครับ ส่วนทางด้านของอูดิเนเซ่เนี่ย ฟอร์มการเล่นในทีมเยือนนะครับ แข่งไป 7 นัดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 3 นะครับ เอมโปลีนี่ก็ เกมเหย้าของทีมเนี่ยอันตรายนะครับ ประมาทไม่ได้ นัดล่าสุดก็ เปิดบ้านเชือดฟิออเรนติน่าไป 2-1 นะครับ แมตช์นี้ก็เจอกับอูดิเนเซ่นี่ ความพร้อมของทีมวันนี้ขาดแกนหลักไปถึง 4 รายครับ ส่งผลให้คุณภาพของเกมวันนี้อาจจะไม่เหมือนเดิม เรทราคานี่เปิดออกมาให้เสมอเอียงมาฝั่งเจ้าบ้านนิดๆนะครับ เกมนี้ผมให้อยู่ฝั่งเอมโปลีดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเอมโปลีเนี่ยเล่นในบ้านได้ดี แล้วก็แนวรุกประสานงานกันอย่างคล่องตัวนะครับ ต่างจากทีมเยือนนะครับ ที่ขาดแกนหลักไปถึง4ราย ความแข็งแกร่งเนี่ยก็อาจจะลดน้อยลงไปนะครับ เกมนี้ผมให้ ต่อเอมโปลีเชือด นิ่มๆ ต่อเอมโปลีเชือดนิ่มๆนะครับผมเกมนี้ คู่สุดท้ายนะครับ ยังอยู่ที่เซเรียอาเหมือนเดิมนะครับ กายาลี่นะครับ เปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของโตริโน่นะครับ กายาลี่นี่ผลงานในบ้านนี่เล่นไป 8 นัดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 4 นะครับ ส่วนเกมเยือนของโตริโน่เนี่ยแข่ง 7 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 5 นะครับ กายารี่นี่ผลงานยังไม่ดีนะครับ หลังจากไม่ชนะใครมาเลย7 เกมติดนะครับ แต่ฟอร์ม 3 เกมหลังสุดนี้มีแต้มทุกนัดนะครับ เพราะเสมอทั้ง 3 นัด ก็สามารถบ่งบอกได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรโมเมนตัมของทีมนะครับ เริ่มกลับมาแล้วนะครับ ในขณะที่โตริโน่เนี่ยขาดขุมกำลังไปหลายรายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับ แล้วก็ กองหน้าตัวเก่งอย่างเบลตินะครับที่เจ็บอยู่นะครับ สถานการณ์ของทีมนี่ถือว่าย่ำแย่นะครับ แถมเกมเยือนก็ยังมีผลงานสุดเลวร้ายนะครับ พอแพ้มา 4 เกมติด แล้วก็ยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ วันนี้เรทราคาเนี่ยเปิดออกมาให้ ทัพกระทิงหินนี่บุกมาต่อปป-10นะครับ ผมแนะนำให้ ลองกายาลี่นะครับ บอล ผลงาน ค่อนข้างจะแย่ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ ทางด้านกายาลี่เนี่ยผมว่าน่าจะได้เปรียบเรื่องแข่งในบ้าน เสียงเชียร์และเกมรุกของ ทีมนี่ก็ถือว่าดีนะครับ น่าจะเบียดเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนนะครับ เกมนี้ผมให้ลองกายาลี่นะครับ ลุยรับทรัพย์แน่นอน ก็นี่ครับ4ตัววันนี้นะครับที่ให้ไป ก็จะเป็นทางด้านของ ต่ออาร์เซนอลนะครับ 0.25 ก็ได้นะครับ ก็ ลองเกตาเฟ่นะครับ ผมว่าเผลอๆชนะได้เลยนะครับ เกตาเฟ่นะ แล้วก็ จัดเอมโบลีไปเลยครับ เน้นๆ คู่สุดท้ายก็ ลองกายาลี่นะครับเพื่อนๆ เน้นๆเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบการวิเคราะห์ บอกทีเด็ดบอล ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่ 7 มาพบกันใหม่ครับ ว่าจะมีบอลอะไรบ้างสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจกดแอดไลน์นะครับ @lbs30 นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ